OPP สัญจร ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ห้องประชุมแสงอรุณ บริษัท P5 Network ชั้น หก Imperial World ลาดพร้าว ภายใต้คอนเซปต์งาน เรยามอบโชค เติมรักให้ฉ่ำใจ โดยการเปิดตัวอย่างสนุกสนานกับดีเจภูไทย ดีเจประจำสถานีวิทยุชื่อดัง สไตล์กังนำสไตล์ ร่วมกับคุณอัคราวัฒน์อุทธิสิน พิธีกรในงาน
ขอเชิญท่านพบกับดีเจหนุ่มภูไทยกำนันสตาร์ได้เลยครับ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ผมดีเจหนุ่มภูไทยครับผม
โอ้โห เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีคุณหมอพัฒน์ด้วยครับผม
สวัสดีครับ
ก็พอดีเห็นใส่เสื้ออย่างนี้นะรู้สึกว่าเสื้อโตไม่ทันผมนะฮะ
โอ้โห
แต่อีกหน่อยผมก็จะลดลงมาให้ทันเสื้อแล้วล่ะ
เลยครับ จริงๆมันมีวิธีการ
ครับคุณหมอ
ลดความพุงได้
ครับผม
ครั้งนี้ครับผมที่ผมทานก็คืออ่าแถมนิดนึงครับ ตัวใหญ่มากเลยมีมีเรื่องของยันห้าแถว ซึ่งใส่ตัวนี้ไปโอ้โหผัวรักผัวหลงว่าอย่างนั้นเลย
ถูกต้องครับผม โอ้โห
เออนะครับเลยครับอ่า
ถูกต้องเลยครับ
และก็ที่ที่บอกว่าเป็นที่อยู่ในโลกโอ้โหที่อยู่ไม่เอา ครับรางวัลแรกพี่จันครับเรยาห้าแคปซูลนี้กินแล้วโอ้โหปราดเปรื่องอย่างมากมอบให้พี่จันครับหนึ่งรางวัลเฮ้
เก่งมากเก่งมาก
ภายในงานคุณวัฒริยาลือชัย ผู้นำนักธุรกิจระดับ Golden Crown ยังได้ร่วมแชร์ประสบการณ์กับผู้ร่วมธุรกิจ
오빤 강남스 타일.
P5 Network
วันนี้นโยบายวันนี้แล้วก็เหรียญนี้จะแจกทองกับเงินนะคะ
และมีการแจกทองกันอย่างชื่นมื่น
ดีไหมคะ อย่างอื่นไม่เอาสินค้าไม่เอานะคะ จะแจกเงินกับทองพร้อมด้วยรถนะคะ เอาไหมคะ
Sexy lady. 옵, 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 오빤 강남스타일.
โอ้ เรยาครับ
หลังจากนั้นคุณพรเทพสุวรรณโชคสกุล กรรมการผู้จัดการบริษัท พี ไฟว์ Network จำกัดยังได้ร่วมแสดงความยินดีกับผู้ร่วมธุรกิจในครั้งนี้อีกด้วย
ตัวช่วยเบื้องหลังตอนนี้นะครับให้พี่เหยาแล้วก็ทีมงานทุกคนประสบความสำเร็จนะครับรับรายได้รับรถนิสสันมาร์ชนะนะครับแล้วไปเที่ยวมาเก๊ากันเยอะๆนะครับเราเป็นกำลังใจช่วยขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆและขอให้สำเร็จกับโปรโมชั่นนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันขอบคุณมากครับ
และที่ขาดไม่ได้กับงานในครั้งนี้ คือการได้รับเกียรติจากคุณพริ้งเพราโตกะคุณะ ประธานกิตติมศักดิ์ของบริษัท พี ไฟว์ Network จำกัด ซึ่งได้ให้แนวทางในการทำธุรกิจกับ พี ไฟว์ และพูดคุยเกี่ยวกับที่มาของสินค้าอาหารเสริมของสุภาพสตรีอย่างเรยาอีกด้วย ทาง พี ไฟว์ Up News ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน จะพบกันที่ไหนอีกครั้งต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับ
ถ้าเกิดจะถามเรื่องของเรยาผมว่านี่คือข้อแตกต่างเลยครับเพราะว่าด้วยส่วนผสมที่แตกต่างสารสกัดจากสาวร้อยผัวชื่อก็พ้องอยู่แล้วว่ามันน่าจะร้อยจริงๆพิธีการแปลกใหม่ครับแตกต่างในท้องตลาดอย่างสิ้นเชิงลองดูสิครับแล้วคุณจะรู้ว่ามันแตกต่างจริงๆครับ
สำหรับที่ใช้แล้วอะทานได้ประมาณ ห้า เม็ดแรกจะเริ่มรู้สึก รู้ รู้สึกได้ในเรื่องของความปึงปัง จะเริ่มแบบว่า เฮ้ย สะกิดเธอนะทั้งคืน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบค่ะ ถ้าเกิดว่าใครได้ทานตัวนี้แล้วอะ สามีไม่ไปไหนแล้วค่ะ จับได้อยู่หมัดอะค่ะ เพราะเรยาค่ะ
ช่วยในเรื่องของหน้าอกกระชับนะคะ มดลูกหย่อนคล้อยและที่สำคัญที่สุดนะคะ ตัวมันจะเพิ่มน้ำหล่อลื่นให้เราอะค่ะทำให้ผู้หญิงเนี่ยกลับมาเป็นสาวอีกครั้งหนึ่ง
ก็อายุเราขนาดนี้เราก็รู้สึกว่าการมีลูกมาแล้วสามคนกับไอ้ภายในอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะแข็งแรงนะพอออกมาอย่างเงี้ยเราเริ่มรู้สึกว่าเออข้างในมันคงจะมีอะไรมั้งเลยาเขาก็ไปช่วยขับออกมาให้ได้ ซึ่งเราก็คิดว่าอย่างน้อยเราได้ทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วว่ามันอาจจะดีขึ้นก็ได้ตอนนี้กำลังตามผลตัวเองอยู่เพราะเป็นคนชอบสังเกตตัวเองนะคะยังไงก็คิดว่าเรยาตอนนี้ถ้าทานณวันนี้เราถือว่าดีมากเลย
เรยาใช้ดีครับแฟนผมใช้อยู่ก็โอเคเลยครับปกติก็จะทำให้รู้สึกเขาอารมณ์ดีขึ้นนะฮะก็จะมีอะไรที่เอ่อ อ่าอารมณ์ดีเราก็ทำให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้นนะครับ
ก็วันนี้ก็ได้มาในงานวันเปิดตัวกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ถือว่าเป็นสุดยอดของอาหารเสริมของคุณผู้หญิงก็ว่าได้นะครับ กับเรยานั่นเองหนึ่งผลิตภัณฑ์คุณภาพของบริษัท พี ไฟว์ นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ อยากจะให้คุณผู้หญิงนะได้ลองพิสูจน์ดูนะครับ